สวัสดีครับวันนี้ถามมาตอบไปกับครูอวยชัยนะครับ ก็จาก ที่ผมเขียนน้ำตกด้วยสีไม้ไปคราวที่แล้ววันนี้ก็มีคุณแฮนซัมแมนนะครับ ได้ ขอว่าอยากให้วาดน้ำตกวังก้านเหลืองโอเคครับวันนี้ก็ จัดให้แล้วครับด้วยสีโปสเตอร์นะครับด้วยสีโปสเตอร์ เริ่มต้นเมื่อกี้เราร่างรูปเสร็จก็เริ่มลงสีนี่การลงสีนะครับเราลงสีใกล้เคียงนะครับใกล้เคียงรวมๆทั้งหมด ไม่ต้องเกลี่ยอะไรทั้งสิ้นนะครับลง เห็นสีอะไรใกล้เคียงกับภาพที่เราเห็นนะครับลงไปเลยนะครับตรงไหน สีเขียวเข้มก็ลงเข้มสีเขียวกลางก็ลงกลางไปนะครับ อย่างเช่นโขดหินจะออกสีม่วงม่วง น้ำตาลน้ำตาลเราก็ผสมแล้วก็ลงไปก่อนนะครับ สำหรับแสงเงานั้นเราก็ลงไป รวมๆก่อนนะครับ เห็นอะไรก็ลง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 เดี๋ยวเราก็ค่อยมา โฉบ น้ำหนักเพิ่มมาทีหลังนะครับ หลายคนอาจจะ สงสัยนะครับ คำว่าโฉบคืออะไรนะครับ คำว่าโฉบของผมนี่ก็คือหมายถึงว่าช่วงแรกๆเนี่ยเราก็อาจจะลงสีหนาๆสักนิดหนึ่งนะครับในการลง เกือบจะเป็นรองพื้นนะครับแต่ว่าลงภาพรวมๆของภาพทั้งหมดไว้อย่างที่พูดไปเมื่อกี้นะครับ อย่างเช่นตอนนี้ก็ยังลงสีค่อนข้างจะหนานิดหนึ่งนะครับ ก็ไม่ถึงกับข้นมาก ก็หนาระดับหนึ่งนะครับลงไปตามน้ำหนักที่เราเห็นจะไม่มีการเกลี่ยอะไรทั้งสิ้นไม่มีการลูบเข้าหากันนะครับเห็นสีอะไรก็ลงเห็นอะไรก็ลง ตอนนี้เราเริ่มจะ มองรายละเอียดมากขึ้นนะครับ ครับอย่างใบไม้นี่เราก็จัดเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มหรือว่าเป็นพุ่มเป็นพุ่มนั่นเองนะครับ ก็ใช้สีเข้มนะครับตอนนี้เราใช้สีเข้มลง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 ให้เป็นกลุ่ม เสร็จแล้วเราก็มาดูน้ำหนักอีกทีนะครับว่า ส่วนไหนที่เขาค่อนข้างสว่างนะครับ เราก็ลงแบบสว่างสว่างตรงไหนที่กลางๆเราก็ลงแบบกลางๆตรงไหนมืดเราก็ลงแบบมืดๆไว้นะครับ จะเห็นว่าจะไม่มีการเกลี่ยกันเลยนะครับน้ำหนัก พอช่วงหลังๆสีก็ค่อนข้างบางขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับที่จะลง อย่างน้ำตกนี้เราก็ยังไม่เขียนนะครับเราเขียนโขดหิน แล้วก็สังเกตนะครับตรงไหนที่เป็นมิติแล้วก็ดูชันดูลาดนะครับก็ต้องสังเกตนะครับ ลาดเอียงไปทางทิศไหน แล้วก็ใช้น้ำหนักเป็นตัวกำหนด เห็นว่าก้อนหินตอนนี้ก็เริ่มจะมีมิติขึ้นมานะครับจะเริ่มจะมีมิติค่อยๆเพิ่ม ตอนนี้สีก็จะไม่หนามากอย่างที่บอกนะครับ ค่อยๆโฉบ ก็คือสีไม่เปียกจนเกินไปนะครับ ก็โฉบได้ทั้งน้ำหนักอ่อนและน้ำหนักเข้มนะครับ เห็นไหมครับว่าน้ำไหลนี่เราก็ค่อยใส่ที่หลังนะครับ ตอนนี้เราก็ค่อยๆมาตรวจตรา ทิศทางของแสงบน ใบไม้นะครับในกลุ่มไม้แต่ละกลุ่มนี้น้ำหนักก็จะไม่เท่ากันนะครับตอนนี้เราก็เริ่มที่จะใส่ระยะไกลมาก่อน น้ำตกนี่ สีก็ยังไม่ขาวมากนะครับจะออกขาวๆฟ้าๆนิดๆนะครับค่อยๆลูบ ก็สีอย่างที่บอกนะครับค่อนข้างจะเริ่มบางขึ้น ตรงไหนถ้าสีเป็นขอบหรือ เป็นรอยนะครับเราต้องการที่จะให้กลืนเราก็จะใช้พู่กันแบบ หมาดๆนะครับค่อยๆลูบเบาๆนิดๆก็พอแล้วนะครับ น้ำที่ไหลลงมาเราก็จะเพิ่มแสงนะครับเพิ่มแสงก็คือความสว่าง เพิ่มขึ้นไป แต่ก็ต้องสังเกตจากภาพจริงด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ได้70 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ เงาของน้ำก็ต้องหัดสังเกตนะครับสังเกตแล้วก็ดูเรื่องสีด้วยนะครับเราก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นสีฟ้าสีเดียวหรือสีเขียวสีเดียวมันจะมีหลายน้ำหนักทีเดียวอยู่นะครับ อันนี้เราก็กลับไป ไล่จาก ระยะไกลมาก่อนนะครับมาดูรายละเอียดของพุ่มไม้กลุ่มไม้นะครับ ตรงไหนน้ำหนักเข้มเราก็ค่อยๆกดน้ำหนักลงไปนะครับไม่งั้นมันจะลอยบางๆมันไม่มีมิตินะครับเมื่อกดน้ำหนักเยอะเราก็ใส่แสงสว่างขึ้นไป ความสวยงามสีสันก็จะบังเกิดขึ้นนะครับ ช่วงนี้ก็ ท้ายๆแล้วเราก็เริ่มที่จะมาดูรายละเอียดว่าก้อนหินตรงไหนที่แสงสว่างยังไม่พอนะครับ มิติมันยังน้อย เราก็ค่อยๆเพิ่ม ทั้งแสงเพิ่มทั้งเงา นะครับเพิ่มทั้งแสงทั้งเงา โอเคครับตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเขียนน้ำตกวังก้านเหลืองจังหวัดลพบุรีครับ